ครับตัวนี้ก็จะเป็น hivolt แบบ IGBT MODULE นะครับ เพราะว่าผมออกแบบวงจรไว้แล้ว ตัว สีน้ำเงินบอร์ดใหญ่นะครับ ประมาณ 10 รวมแล้วประมาณ10 12คูณ12 นิ้วนะครับ แล้วก็ผมจะเขียนไว้ให้ดูแล้วว่าตัวนี้แอมเข้า ตัวนี้ AC ขาเข้านะครับ ผม test จากไฟบ้านนะครับ แล้วก็ไปผ่าน PFC ผ่าน PFC แล้วก็จะได้ไฟ 320V นะครับ ผมเซฟไว้ประมาณ 320V จ่ายให้บอร์ด hivolt ในโซนนี้นะครับ แล้วก็ออก เข้าไปหาตู้เชื่อมนะครับ จะ test กับตู้เชื่อมเลยนะครับ ตัวนี้แอมขาเข้า AC ขาออกคลื่นขาออก V ขาออกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เป็นโวลต์ของ PFC นะครับ มาเปิดไฟกัน มองเห็นอยู่นะครับ เบรกเกอร์ ปึ๊บ